ที่นอนประจำปอเป็ด น้องปอเป็ด นอนสบายเลย อันนี้มันมีเลี้ยงตุ๊กตาให้เขานะคะ แล้วก็อันนั้นจะเป็นที่นอนพี่ไก่ นี่ค่ะ หลับสบายเลย ค่ะท่านี้ท่าประจำเขานะคะ เขาจะชอบมาก หลับสบายเลย ไอ้เต้าหมูของแม่ เต้าหมูของมามี น้องปอเป็ด <laughs> หลับสบายเลยใช่ไหมคะ คนสวยของมามี เอ้ยตื่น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  นี่นี่นี่ มานอนตรงนี้ <laughs> เขาจะนอนอยู่สองที่แบบนี้นะคะ